Bounds.
ก่อนอื่นขอกราบสวัสดีทุกๆท่านกันด้วยที่เข้ามารับชมคลิปนี้ วันนี้ผมจะมาตามหาโบนมิลและสร้างรั้วให้เสร็จสิ้น ก่อนอื่นขอตัดไม้ทำลายป่ากันก่อนเลยนะทุกคน เออทำลายป่า แล้วเราจะสร้างรั้วกัน ทำไมล่ะเหรอ ทำไมเราต้องหาโบนมิลล่ะเหรอ เพราะว่าเราจะทำการเพาะปลูก แต่ไม่แน่อาจจะไม่สามารถเพาะปลูกได้ เพราะว่าได้เดียวเนาะ พวกไอ้นี่มันตั้งแต่คลิปที่แล้วอะ แต่ว่าเราก็มาสร้างรั้วให้สำเร็จ แต่ก็จะมืดอีกแล้ว แล้วก็ไปหาเตียงนอนก่อน แต่ว่ายังนอนไม่ได้ ใช่ นอนไม่ได้อยู่ดีอะ โอเค หลังจากนั้นเราก็ดูความสวยงามของพระอาทิตย์ตกจากหน้าต่างที่ไม่มีหน้าต่าง แล้วเราก็นอนหลับไป ขึ้นมาตอนเช้าวันสดใส พร้อมกับปลูกอ้อย ต่อไปขยายแพร่พันธุ์ ตอนนี้เราก็จะไปหาที่พีระมิดแล้ว
Okay.
เข้าไปเลย โอเค เราจะเจออะไรหรือไม่ เราจะเจอหรือไม่ โบนมิลหรือกระดูก ไม่มี ไม่มีเลยสักกล่อง กินแห้วเลยตานี้ สงสัยเอาไปหมดแล้วคงลืม โอเค หลังจากนี้เราก็เห็นเมืองใต้น้ำที่ไม่มีอะไรเลย ที่มีซากกระดูกอยู่แต่เราไม่เอา เพราะว่าในการเล่นนั้นเราไม่เห็น หลังจากนั้นเราก็มาทำการเตรียมพื้นที่ไม่ให้ เอ็น พี ซี เดินหลงออก ใช่ หลังจากนั้นเราก็ทำลาย ทำ <laughs> ทำ ไม่ใช่สิ ทำลายป่ากัน โอเค สร้างรั้ว ทำรั้วกั้นให้สำเร็จ และ เอ็น พี ซี จะไม่ได้ออกสักที โอเค ต่อไปน่าจะพออยู่แหละ โอเค พออยู่ หลังจากนั้นเราก็ปรับหน้าดินเพื่อทำการสร้างบันไดอีกต่อไป ต่อไปเราก็จะสร้างโต๊ะที่เขียนพื้นที่แบบแปลนอะไรสักอย่างนี่แหละ ต่อไปเราก็สร้างแผนที่ โอเค เราเจอโบนมีแล้ว มีอยู่ห้าก้อนในกล่อง แล้วเขาก็หลับไป ตื่นมาเช้าวันสดใส พร้อมสร้างแบบแปลนโอเค ตัดไม้ทำลายป่า เราได้สร้างโต๊ะคราฟอะไรก็ไม่รู้ และ เอ็น พี ซี ก็มาทำการสร้างอาชีพ แล้วเราก็มาขุด แต่พื้นที่และ สร้างต่อไป เรามีไอเดีย เพราะว่าเรามีไอเดีย โอเค เรามีไอเดียว่าจะสร้าง ฟาร์มอ้อย นั่นเอง เพราะว่า เห็นมีไอ้พวกนี้ เอ็น พี ซี มันขาย โอเค เราก็เตรียมต่อไป ในอนาคตเราจะมี การ สร้างหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ได้ให้ยิ่งใหญ่ขึ้น แล้วจะพูดอีกแล้วก็ จะนอน แล้วเขาก็หลับต่อไป โอเค ตื่นมาเช้าวันสดใสพร้อมกับการตักน้ำไปใส่ ร่อง ที่เราเตรียมไว้ แล้วปรับหน้าดิน โอเค สวย เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเสร็จ โอเค ด้วยความรวดเร็วของ The Fast แปด ที่ไม่เกี่ยวอะไรกับเกม Minecraft เลย โอเค สวยงามครับผม ทำแบบนี้ให้มันเสร็จ สับเลย โอเค สุดยอดแห่งการพากย์ ต่อไปเป็นการปลูกชูการ์เคนหรือต้นอ้อย ซึ่งมีอยู่แปดต้น ซึ่งไม่พอเลยสักนิด โอเคหมด แล้วได้โบนบิลมาจากกล่อง ที่เราหลงเหลือ เอามาทำการฟาร์มของ ไออะไรนะ อะไรข้าวเออ ได้เมล็ดมาหนึ่ง หนึ่งอัน ได้เรื่องหนึ่งอันกำไรเห็นเห็น โอเค สาเหตุที่เราเอามาปลูกไว้ข้างนอกนั่นเหรอ เพราะว่ากลัว เอ็น พี ซี มันจะไปหยิบเอา และต่อไปเราก็มาทำการทำลาย อ้อย โอเค เอามาปลูกต่อไป ปลูกจนกว่าจะเสร็จ เสร็จแล้ว เราปลูกเสร็จแล้ว เราก็จะไปหาทำเล ที่ เอ เอฟ เค ต่อไป เพราะว่ามันยังไม่พอในการปลูก ในอนาคตเราต้องใช้อีกเยอะแยะเลยล่ะ แต่มันยังไม่พอ ตอนนี้กำลังหาทำเล เอ เอฟ เค สวยๆ แต่ว่ายังไม่มี น่าจะประมาณตรงนี้น่าจะได้อยู่มั้ง เพราะว่าผมรีบ ก็เป็นแบบนี้แหละ ลืมมาก <laughs> เอาไว้ เอาไว้ ต่อไป ตั้งที่นอน เสร็จสับ ต่อไปก็ เอ เอฟ เค หลังจากนี้เราจะไป พบโลกกว้าง ที่แสนจะโหดร้าย โอเคเรามาพากกันต่อ หลังจากที่เราจะไปหาการเตรียมตัวเราก็ได้เริ่มขึ้น หลังจากนี้เราจะไปหาพื้นที่ที่มีดินแผ่นดินใหญ่ เพื่อไปหาเพชรและทรัพยากรอีกมากมาย แต่ตอนนี้เรามาเข้าเรื่องในการตัดอ้อยกันดีกว่า เพราะว่าการตัดอ้อยนั้นเป็นสิ่งสำคัญมากในการดำรงชีวิต ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรตอนนี้ เพราะว่าเราอยากจะทำแต่เราจะไปหาแผ่นดินใหญ่เพื่อ แล้ววันต่อไปเราจะออกเดินทางกัน ออกเดินทางข้ามเรือเสร็จสรรพตื่นเช้าไปเลย ไปไปด้วยความเร็วแสง The Fast ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเกมนี้ อย่าไปคิดมาก โอเค ต่อไปและต่อไปแล้วเราก็เจอแผ่นดินแต่มันเป็นเกาะ เราไม่จะสนใจอะไรมัน แต่เดินว่อนเลย ต่อไป โอเคเราเจอวิหารใต้น้ำซึ่งใหญ่มาก เราเดินเข้าไป เจอวันสาบสังงั้น ต่อไป เราเจอสิ่งปฏิกูล ไม่ใช่สิ สิ่งที่เรียกว่ากฎฟิสิกส์ของ Minecraft ใช่แล้วลาวาอยู่ใต้น้ำได้ ใครๆก็เชื่อกัน เราเจอแผ่นดินใหญ่ ดังนั้นเราฆ่าวัวก่อนเลย เราต้องการอะไร เราจะทุบแตงโมนี้ให้แตก ใช้เวลาไปหนึ่งนาทีในการทุบนี้ แต่เราตัดคลิปให้เร็วขึ้น เรารำคาญเอฟเฟกต์นี้แล้วคำสาปนี้แล้ว กินเนื้อวัวแม่ง ต่อไปวิ่งฝ่าดงผีแม่งเยอะชิบหายเลยเว้ยหนีก่อน โอเค ตั้งโล่เตรียมรบแต่ไม่รบ กูจะหนีโว้ย กูสู้ไม่ได้